อยากเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ อยากให้ลูกได้เติบโตแข็งแรง อยากเริ่มต้นเป็นแม่ที่มีอยู่จริง ในยุคที่ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับนมแม่มีมากมายจนไม่แน่ใจว่าต้องเริ่มที่ตรงไหน โค้ชนมแม่และ Ardo Thailand ชวนคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ตั้งแต่ไตรมาสที่ 2 เป็นต้นไป มาฟังเรื่องราวของนมแม่ เพื่อเตรียมตัวเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างมีความสุข ในแบบฉบับที่คุณแม่เลือกค่ะ นมแม่ 119 วิธีเลือกเครื่องปั๊มนมให้เหมาะสม ก็ก่อนหน้านี้เราไปเรื่องของการจัดการความเครียด การจัดการเวลากลับมาเรื่องของเครื่องปั๊มนม วันนี้กล้วยไม้อยู่กับพี่เก๋ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เก๋
สวัสดีค่ะกล้วยไม้
ค่ะพี่เก๋ คำถามยอดฮิตเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่เตรียมตัวคลอดหรือว่าคุณแม่หลังคลอดแล้วเนาะ มาที่ร้านหรือว่าทางช่องแชทเนี่ย ก็จะถามแบบโหเป็นคำถามสุดฮิตมากๆ คือเลือกเครื่องปั๊มนมยังไงให้เหมาะสมกับตัวเอง รู้ได้ยังไงว่าแบบเป็นเครื่องปั๊มนมที่แบบมันโอเคกับเราจริงๆ วันนี้อยากให้พี่เก๋แบบลงลึกแล้วก็ช่วยเล่าให้คุณแม่ฟังนิดนึงค่ะพี่เก๋
ค่ะโอเค ก็พี่ขอเริ่มจากเรื่องของประเภทของเครื่องปั๊มนมก่อนนะคะเครื่องปั๊มนมเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น3ประเภทนะคะอันที่1ก็คือปั๊มมือนะคะปั๊มมือก็คือปั๊มที่ใช้แรงเรานะคะอาจจะใช้เป็นคันโยกก็ได้แบบเป็นคันชักก็ได้
ค่ะ
แต่หลักๆตอนนี้จะเป็นส่วนใหญ่เป็นคันโยกมากกว่าคันชักจะมีของเมเดล่าก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นปั๊มไฟฟ้าที่ใช้ส่วนบุคคลนะคะก็เหมือนที่คุณแม่ซื้อทั่วๆไป
ค่ะ ยอดฮิต
ตามร้านตามห้างหรือว่าตาม ออนไลน์ Shopee Lazada นะคะแล้วก็จะเป็นเครื่องเล็กๆใช้กับตัวเราคนเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปั๊มไฟฟ้าที่ใช้ในโรงพยาบาลอันนี้ก็คือเป็นเครื่องที่ใช้หลายๆคนนะคะก็คือเพราะฉะนั้นเครื่องจะ ขนาดใหญ่นิดนึงแล้วก็
แล้วก็ทนทาน
ใช่แล้วก็เขาจะแบบ concern ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะเรื่องของ hygiene เรื่องของกรวยปั๊มเรื่องของอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เวลาที่คุณแม่บอกว่าอยากเลือกเครื่องปั๊มนมให้เหมาะสมเนี่ยส่วนใหญ่จะมองในเรื่องของ กรวยปั๊มเรื่องของ การใช้งานอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ
หลังๆจะเป็นเรื่องกรวยปั๊มเยอะมากพี่เก๋เพราะว่าอาจจะแบบได้ยินได้ฟังมาว่าเอ้ยต้องเลือกกรวยให้เหมาะสมนะ
ค่ะใช่ใช่ ค่ะค่ะ
ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวเราคุยกันต่อ
ค่ะ ได้ค่ะจริงๆพี่อยากให้คุณแม่ที่มาฟังอะนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่มาฟังอะให้รู้ก่อนว่าจริงๆเครื่องปั๊มนมเนี่ยมันเป็นเครื่องมือแพทย์นะคะ พี่คิดว่าเราควรซื้อเครื่องปั๊มนมที่ได้มาตรฐานเครื่องมือแพทย์มากกว่าที่จะแบบเหมือนกับว่าไปโฟกัสว่าเลือกเครื่องยังไงให้เหมาะสม นะคะ
อุ้ยคำนี้ไม่ค่อยได้ยินพี่เก๋มาตรฐานเครื่องมือแพทย์
ค่ะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องปั๊มนมเนี่ยมันไม่เหมือนของใช้เด็กอื่นๆนะคะอย่างเครื่องนึ่งขวดนมอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันไม่ได้ใช้กับร่างกายเราแต่เครื่องปั๊มนมเนี่ยใช้ร่างกายเรานะคะแล้วก็มันถูกจัดว่าเป็นเครื่องมือแพทย์นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เองเนี่ยเครื่องปั๊มนมที่จำหน่ายอยู่ใน
ค่ะ
ในท้องตลาดบ้านเราตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
พี่ว่ามากกว่า 80% ที่เขาไม่ได้มาตรฐานของเครื่องมือแพทย์
อืม งั้นมาตรฐานของเครื่องมือแพทย์จริงๆแล้วมันต้องดูจากอะไรคะพี่เก๋
ค่ะก็มาตรฐานของเครื่องมือแพทย์เนี่ยมันมีข้อกำหนดอยู่นะคะที่เรียกว่า
ค่ะ
Medical Device Directive นะคะแล้วก็สำหรับเครื่องปั๊มนมเนี่ยมันจัดคือเครื่องมือแพทย์ทั้งหมดเนี่ยเขาจะจัดเป็นคลาสตามความเสี่ยงนะคะว่าความเสี่ยงที่
ค่ะ อืม อืมอืม
จะทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายเนี่ยได้มากแค่ไหนยังไงก็จะเป็นคลาส1คลาส2คลาส3นะคะแล้วก็ความเสี่ยงต่ำก็คือคลาส1นะคะความเสี่ยงสูงสุดก็คือจะเป็นคลาส3 นะคะ
ค่ะ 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 อืม อือฮึ
แล้วก็ข้อกำหนดพวกนี้เขาจะแบบเหมือนกับว่ามีละเอียดเลยว่าเครื่องมือแพทย์ชนิดนี้ควรจะอยู่ในไม่ใช่ควรถูกจัดอยู่ในความเสี่ยงระดับไหนนะคะคลาสที่เป็นคลาส1เนี่ยก็จะเป็นเหมือนพี่ยกตัวอย่างอย่างพลาสเตอร์
อืม ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยนะคะ
ใช้กับร่างกายเหมือนกัน
ใช่ใช่แล้วก็รถเข็น
อา
วีลแชร์อะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ในคลาส1อันเนี้ยก็คือเหมือนกับว่ามันไม่ได้มีไม่ความเสี่ยงต่ำสุดนะคะ
อือฮึ ไม่ได้ทำอันตรายขนาดนั้นอะฮะ
ใช่ ใช่แล้วก็อย่างในยุโรปเนี่ยเขาก็จะมีข้อกำหนดถูกไหมคะเขาก็จะมีกรรมการนะคะแล้วเขากำหนดเลยว่าไอ้เครื่องมือแพทย์ชนิดนี้เนี่ยจะต้องแบบทำตามมาตรฐานมีอะไรบ้างวัสดุที่ใช้กระบวนการผลิตนู่นนี่นั่นนะคะ
ค่ะ อืม
ทีนี้ เวลาที่ผู้ผลิตเนี่ยเขาทำตามข้อกำหนดอันนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนกับว่าติดเครื่องหมายรับรองได้อย่างเช่นเครื่องหมาย
ค่ะ
CE นะคะ
อา CE
อย่างอเมริกานี่ก็จะเป็นเครื่องหมาย UL นะคะก็คือหมายถึงว่าเป็นข้อกำหนดตามมาตรฐานของเขานะคะอย่างเมืองไทยเนี่ยถ้าพูดถึงทั่วๆไปก็จะเป็นแบบเหมือนอย.หรือว่าเป็นอะไรหรือว่ามอก.
ค่ะ อือฮึ อาๆๆๆอาๆ
อย่างเงี้ยอันนี้เป็นพวกมาตรฐานข
ของไทย <chuckles>
องไทยนะคะแต่ว่าอย่างมอก.เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมนะคะไม่ได้เป็นเครื่องมือแพทย์
ค่ะ ค่ะ
อย่างของไทยเนี่ยอย่างปกติอย่างเครื่องมือแพทย์มันก็ไม่ได้ติดอย.นะคะไม่ได้ติด
อืม อืม
คือหมายความว่าไม่ได้สามารถที่จะเอาอย.เนี่ยไปติด
อา
ที่เครื่องปั๊มนมของเราได้เพราะว่าคือข้อกำหนดเขาไม่ได้ระบุไว้เป็นแบบนั้นแต่ว่าเพียงแต่ว่าพี่อธิบายให้ชัดเจนว่าเวลาที่เราดูอันนี้มันคืออะไรนะคะทีนี้ย้อนกลับมาดูในเรื่องของ
ค่ะค่ะ อือฮึ ค่ะ
CE ก่อน CE เนี่ยคือเป็นมาตรฐานของยุโรปอย่างที่บอกคือว่าถ้าอยู่ในคลาส1เนี่ยเขาติด
ค่ะ
C ถ้าผู้ผลิตเนี่ยเขามั่นใจว่าเขาทำตามข้อกำหนดอันนี้จริงๆเขาสามารถติด CE ของเขาได้นะคะแต่ถ้าเป็นคลาส2เป็นต้นไปเนี่ย
ค่ะ
ติดเองไม่ได้ต้องมี Notify Body คือต้องมีหน่วยงานกลางข้างนอกเนี่ยคอยตรวจสอบซึ่ง Notify Body เนี่ยจะต้องมีตัวเลข4หลักที่อยู่ใต้
อืม
CE นะคะ
ค่ะ
CE 123 CE 0276 อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่แล้วตัวเลข4ตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่ระบุว่าบริษัทซึ่งเป็น
ค่ะ ต้องมีตัวเลขทุกครั้ง
notified body ที่เป็นผู้ตรวจสอบอันนี้คือใคร
ค่ะ อะฮะ
แล้วเขาจะต้องรับรองเขาไม่สามารถที่จะแบบเหมือนกับให้ใครก็ได้ เพราะว่าถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยจะโดนฟ้องกันวุ่นวาย
อืม อ
แล้วก็ใครก็ได้ใครก็ตามไม่สามารถที่จะแบบเหมือนกับว่าเอาไอ้ตัวเลขอันเนี้ยไปติดในผลิตภัณฑ์ของตัวเองได้ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนตรวจสอบ
ืม อืม
มันเหมือนกับบางทีเอาพี่ยกตัวอย่างมันอย่างอย.อย่างเงี้ยอย่างอย.เวลาที่เราดูเครื่องสำอาง
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะบอกว่ามีอย.
ค่ะ
แต่ว่าถ้าคุณเอาอย.ที่มีเลขอันนั้นน่ะไปตรวจสอบจริงๆ
อา อืม
ปรากฏว่าไม่ใช่เพราะว่า
เป็นอย. สวม <chuckles> อย่างงี้ก็มี
ใช่ใช่เป็นอย. เป็นอย.สวมก็จะเป็นแบบนั้นนะคะซึ่งบางทีแบบอย่างบางทีพวกเราเองนะเราดูเอ้ยเขามีอย.เรารู้สึกว่าเอ้ยโอเคมันแบบใช้ได้นะแต่ว่าเราไม่ได้รู้ว่าเอาจริงๆอย.อันนั้นนะอาจจะไม่ใช่อย.จริงๆก็ได้
อืมๆ ค่ะ ค่ะก็คือต้องมีตัวเลขกำกับ
นะคะ ใช่อันนี้พูดถึง CE นะคะแต่สำหรับเครื่องปั๊มนมเนี่ยมันไม่ต้องติดอย.
ค่ะ อืม
นะคะเพราะว่าอย.ไม่ได้แบบไม่ได้ให้ติดเขาไม่ได้รับรองมาตรฐานแบบนั้นไม่ได้หมายความว่าเอ้ยมันผ่านอย.แล้วติดอย.ทีเนี้ยเครื่องปั๊มนมในประเทศไทยเนี่ยเขาไม่มีข้อกำหนดแบบเนี้ย
ไม่ได้อาๆไม่เกี่ยว ค่ะ ค่ะ
ไม่มีข้อกำหนดว่าจะต้องมีแรงดูดเท่าไหร่มีทำด้วยวัสดุอะไรไอ้นู่นไอ้นี่ไม่มี
อืม
แต่ขวดนมมี
อืม
เวลาที่เราแบบเหมือนกับว่าจะขายขวดนมเนี่ยขวดนมเนี่ยจะต้องถูกส่งไป test แล้ว test ได้
ค่ะ
test ผ่านแล้วว่ามีค่าสารอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่ผ่านอันเนี้ยถึงจะจำหน่ายขวดนมได้
อะฮะ
แต่เครื่องปั๊มนมอ่ะไม่มีการ test ก็คือว่าถ้าประเทศต้นทางเนี่ยเขาแบบเขาขายได้ประเทศเราก็จะผ่านโดยอัตโนมัติ
อ้าว <chuckles> อืม อืม
นี้พอย้อนกลับไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นว่าในประเทศต้นทางซึ่งเป็นผู้ผลิตน่ะเขายึดข้อกำหนดอะไรถ้าเขาไม่ได้มีข้อกำหนดในเรื่องของแรงดูดหรือว่าบางประเทศเนี้ยอย่างเกาหลีเนี่ยเครื่องปั๊มนมไม่ได้เป็นเครื่องมือแพทย์
อืม อ๋ออ้าวเหรอคะ
เขาไม่ได้กำหนดว่าเป็นเครื่องมือแพทย์
อาๆ
นะคะ อย่างประเทศจีนเนี่ยก็พี่อันนี้ข้อมูลไม่ชัดเจนแต่พี่ก็เชื่อว่าเขาไม่ได้กำหนดว่าเป็นเครื่องมือแพทย์นะคะ
ค่ะ
แต่ต่อไปในอนาคตอาจจะแบบ
อาจจะมีก็ได
คือพวกนี้มันต้องรีไว้อ้ยู่ตลอดเวลา
อือฮึ
เนาะแล้วก็ในเกาหลีเองตอนนี้อาจจะเป็นแล้วก็ได้พี่ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าช่วงแรกๆที่เราแบบเหมือนกับคุยกันนะเขาก็จะบอกเลยว่าเนี่ยเครื่องปั๊มนมอ่ะไม่ใช่เครื่องมือแพทย์นะคะแต่ว่าอย่างในยุโรปอเมริกาเนี่ยคือมันเป็นเครื่องมือแพทย์
ค่ะ อือฮึ อะอย่างนี้ถ้ากล้วยไม้สมมติว่า เครื่องปั๊มนมผลิตจากสิงคโปร์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เอามาขายที่ไทยเนี่ย
ค่ะ
เวลาถ้าอ่ะบริษัทผลิตออกมาปุ๊บขายที่สิงคโปร์ได้เอาเข้าไทยมาปุ๊บอ่ะเขาก็อนุญาตให้ขายได้เหมือนกันเพราะว่าประเทศต้นทางคุณอนุญาตให้ขายได้
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
คือพี่คิดว่ามันอาจจะเป็นว่ามันเหมือนกับว่าเขาก็ไม่อยากให้ยุ่งยาก เราก็ไว้ใจเขา
อืม อืม
เราไว้ใจประเทศเขาแหละว่าประเทศเขาคงจะตรวจสอบแล้วโอเคแล้วอ่ะถ้าประชาชนของคุณใช้ได้ <laughs> ประชาชนของเราก็น่าจะใช้ได้เหมือนกัน
อืมก็คือเป็นวิธีการแบบนั้นให้คุณแม่ที่ฟังอยู่อ่ะเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้แหละประเทศไหนผลิตแล้วเขาให้คนในประเทศใช้
ใช่ไม่ได้แบบนั้น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาเข้าไทยมาปุ๊บ เขาก็อนุญาตให้ขาย
ใช่เขาก็ดูเฉพาะเอกสารเฉยๆว่าอนุญาตให้ขายได้เพราะฉะนั้นถามว่าเครื่องปั๊มนมที่จำหน่ายในเมืองไทย
อ่า โอเค ค่ะ
ทุกวันนี้
ค่ะ
โอเคพี่เชื่อว่ามีทั้งสองอย่าง
อืม
ทั้งที่ไม่ได้ผ่านอย.เลยก็มีที่มาแบบเหมือนกับว่าใช้วิธีแบบอะไรใต้ดินอะไรแบบนั้น
อือฮึ
กับผ่านอย.นะคะแต่ผ่านอย.เนี่ยอย่างที่บอกก็คือผ่านอย.ก็คือเป็นอย.ของเรา
อือฮึ อือฮึ
นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มาตรฐานเครื่องมือแพทย์
อ่าฮะ
ที่ควรจะเป็นซึ่งตรงเนี้ยที่พี่อยากให้คุณแม่เนี่ยรู้เพราะว่าไอ้ความรู้อันเนี้ยมันจะช่วยปกป้องตัวเรา
ค่ะ
เพราะว่าหลังๆเนี่ยเราเจอปัญหาที่คุณแม่ได้รับอาการบาดเจ็บกับเต้านมเนี่ยเยอะมากแล้วแบบเสียทั้งโอกาสเสียทั้ง
อืม
เวลานะคะแล้วก็ทำให้ตัวเองบาดเจ็บแล้วเสียเงินด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีที่คุณแม่จะเลือกเนี่ยก็ควรจะเลือกเครื่องปั๊มนมที่ได้มาตรฐานเครื่องมือแพทย์นะคะ
อืมอันนี้เป็นคำแนะนำจากเราเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจริงๆเรื่องพวกนี้เอาตามตรงเลยพี่เก๋ไม่กล้วยไม้ไม่เคยเห็นมีข้อมูลจากเว็บไหนแปลออกมาเป็นไทย
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเวลาไป search เนี่ยเขาอาจจะพูดถึงเรื่องแรงดูดหรือเรื่องอะไรแต่ว่าเรื่องมาตรฐานพวกเนี้ยถ้าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันอะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็กลายเป็นว่าเราไปให้ความสำคัญกับเรื่องอื่น
ค่ะ
พกง่ายไหมอะไรไหมก็คือ
ค่ะ
ที่เราพูดเราอยากให้คุณแม่ลองดูเนาะว่าตัวมาตรฐานอันนี้หมายความว่ายังไงจะได้รู้ว่าเครื่องที่ตัวเองกำลังจะเลือกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีมาตรฐาน
ค่ะ
ไหมเอาเรื่องของมาตรฐานก่อนนะแม่ตอนนี้
ใช่คืออยากให้เลือกที่แรงดูดก่อนแล้วค่อยไปคุยเรื่องกลวย
ค่ะ
นะคะ เอาที่แรงดูดก่อนนะคะเอากลับมาเราไปไกลนะคะ
ค่ะ
ก็ทีนี้ด้วยความที่เป็นเครื่องปั๊มนม
<laughs>
เครื่องปั๊มนมเนี่ยถูกจัดอยู่ที่ความเสี่ยงที่คลาส2เนี่ย คลาส2 เนี่ยก็คือว่าเราต้องมีองค์กรตรวจสอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถัดมาก็คือว่าแรงดูดนะคะ เขาจะต้องใช้แรงดูดปานกลางไม่เกิน 330 มิลลิบาร์หรือ 248 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ
อือฮึ
ถ้าเราพูดกลมๆให้มันแบบง่ายๆก็คือไม่เกิน 250 มิลลิเมตรประหลอด เป็นหน่วยที่เราใช้คือ
ค่ะ วัดแรงดูดอืม
ใช่ แรงดูดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ สำหรับพี่พี่รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันต้องมีเยอะแยะ มีกิโลปาสกาล มีเซนติเมตรประหลอด มีมิลลิเมตรประหลอด แล้วก็มีมิลลิบาร์
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าใครเป็นกำหนด แต่บ้านเราจะใช้มิลลิเมตรประหลอดกันนะคะ ตัวย่อภาษาอังกฤษก็คือ
ค่ะ
mmHg
ค่ะ
ต้องไม่เกิน 250 นะคะ
จำง่ายๆ250
ที่ ใช่ แล้วก็คุณแม่อาจจะสงสัยว่า แล้วตัวเลขอันเนี้ยมันกำหนดมาจากไหนนะคะ
ค่ะ
ตัวเลขอันเนี้ยต้องมาดูก่อนว่าแรงดูดของลูกเราเนี่ยเท่าไหร่กันแน่
อือฮึ
นะคะ จากงานวิจัยนะคะ แรงดูดจากปากของลูกเราเนี่ย ถ้าลูกเพิ่งคลอดนะคะ ก็คือ ไม่เกินแรกคลอดไม่เกิน1เดือน แรงดูดเขาจะน้อยถูกไหมคะเพราะว่า
ค่ะ อือฮึอือฮึ
ปอดเขาก็ยังไม่แข็งแรงเต็มที่ ตัวก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ
อืม
แรงดูดเขาก็จะประมาณไม่เกิน100
อ
ไม่เกิน100มิลลิเมตรประหลอดถ้าดูดเบาๆนะคะแค่รู้แค่เต้านมคุณแม่แค่รู้สึกถึงแรงเท่านั้นเองสำหรับคุณแม่ที่เจอลูกดูดแรงๆแล้วก็ดูดเจ็บเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบเด็กที่คลอดครบเทอมมากๆเลยนะคะแข็งแรงมากกับเจ็บอีกอย่างนึงคืออาจจะมีพังผืดใต้ลิ้นหรือว่าเขาแบบอมไม่ลึกอันนี้จะทำให้ก็แต่ถ้าเด็กที่แบบเหมือนอมลึกดูดถูกวิธีเนี่ยถ้าอายุไม่เกิน1เดือนเนี่ยจะแบบดูดไม่เกิน100 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ
ค่ะ แข็งแรงสุดๆ <chuckles> อือฮึอือฮึอือฮึ
แล้วก็พอเขาเริ่มโตขึ้น1เดือนถึง6เดือนนะคะหรือว่าแบบเนี้ยไปตลอดเลยเขาก็จะดูดไม่ได้แรงมากมันก็จะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณสัก120ถึง190มิลลิเมตรประหลอดนะคะ
อือฮึ
แล้วก็เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ140 150นะคะ
อืม
ทีนี้เมื่อแรงดูดของลูกเนี่ยอยู่ประมาณเท่านี้140 150ไม่เกิน200เครื่องปั๊มนมเขาก็คือเซตไว้ที่ไม่ควรเกิน250นี่ก็แบบเหมือนกับว่าเผื่อเยอะแล้วนะ
เผื่อไว้อืม
ใช่อันนี้คือเผื่อเยอะแล้วนะคือเผื่อไว้เผื่อบางทีแบบปั๊มสองข้างแรงจะ drop ลงมานิดนึง
ค่ะ
ก็จะอยู่ที่แบบอาจจะประมาณอยู่ที่สัก200นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือนี่คือที่มาว่าทำไมเครื่องปั๊มนมถึง ไม่ควรมีแรงดูดนะคะเกิน250
อือฮึเพราะว่าจริงๆแรงดูดของน้องเนี่ยมันน้อยกว่าแรงดูดที่เขากำหนดไว้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่เผื่อแล้ว
หรือถ้าคุณแม่ที่แบบยังคิดว่าแบบเครื่องปั๊มนมต้องดูดแรงๆเนี่ยอยากจะให้ย้อนกลับไปฟัง
ค่ะ
EP เก่าๆเรื่องของกลไกการหลั่งน้ำนมนะคะถ้าคุณแม่ยังไม่ได้ฟังก็ย้อนกลับไปฟังจะเข้าใจตรงนี้มากขึ้น
ค่ะ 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 ได้
ค่ะ
คือถ้าจะพูดให้เห็นภาพพี่คิดว่าอย่างนี้ดีกว่าหมายความว่าเวลาที่คุณแม่ขับรถเนาะ
ค่ะ
เราก็จะมีเกจที่มันแบบ
อ่า
หน้าปัดอยู่เหมือนกันว่า
ความเร็วสูงสุด
ความเร็วความเร็วเท่าไหร่แล้วก็ความเร็วของเรา <laughs> ก็คุณแม่อิงตามความเร็วรถได้เลยนะ <laughs> จริงๆนะก็คือว่าพอขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเราไม่ควรจะเหยียบแบบปืดเลยถูกไหมเราก็ต้องค่อยๆสตาร์ทถูกไหม
อ่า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  ค่ะ
เราขับรถยังไม่เก่งเราก็ขับอยู่ที่ประมาณ 30-40 เนาะ
อือหือ
50-60เวลาที่เราขับเก่งแล้วขับเชี่ยวแล้วเราก็จะขับแบบเหมือนกับว่าเกิน100ได้
ค่ะ
120ถ้าถนนดีหน่อยอาจจะเหยียบ140ได้
อือหือ
ถูกไหมคะเพราะนั้น
แต่เอาจริงๆเรื่องของความปลอดภัยก็อาจจะขับแค่80ไม่เกิน 100 อ่า
ใช่ใช่แต่ว่าคุณแม่รู้ไงเวลาที่เราขับรถเรารู้ว่าอันเนี้ยความเร็วอันเนี้ยมันแบบคือเรารู้แล้วแต่เวลาใช้เครื่องปั๊มนมอ่ะด้วยความที่คุณแม่ทนเพื่อลูก
ค่ะ อ่าโอ๊ยคำนี้นี่ได้ยินบ่อยมาก <chuckles>
เพราะฉะนั้นใช่เวลาพอเจอแรงดูดแบบเหมือนซัดเข้าไป200กว่า300เนี่ยคุณแม่ก็ยังแบบยังทนอยู่ใช่เพราะว่าเพื่อลูกไงแต่ขับรถอะเรารู้ถูกป่ะอันเนี้ยมันจะเร็วเกินไปแล้วนะคนข้างๆสะกิดแล้วนะคล้ายๆอย่างนั้นนะคะ
เจ็บแต่ทน ค่ะก็
ก็ค่ะอ่ะคุณนายว่า
ทีนี้เรื่องของผู้ผลิตเครื่องปั๊มนมอะค่ะที่กล้วยไม้ยกตัวอย่างไปสิงคโปร์จีนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ถ้าจะให้ แบ่งกลุ่มเป็นผู้ผลิตเครื่องปั๊มนมเนี่ยค่ะถ้าเป็นพี่เก๋พี่เก๋จะแบ่งเป็นแบบไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะจริงๆพี่คิดว่าเทียบกับรถได้เลยนะคะก็คือคุณแม่
อืมอืม
ถ้าเกิดคือเราก็รู้อยู่แล้วว่ารถยุโรปเนี่ยเขาจะ concern เรื่องความปลอดภัยมากกว่าแข็งแรงกว่าใช่ไหมคะแบบเหมือนกับเหล็กตัวถังหนานู่นนี่นั่น
อา อา ค่ะ
แต่รถญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเหมือนกับว่าอาจจะบอบบางนิดนึงรถเกาหลีรถอะไรประมาณเนี้ยคล้ายๆกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะเอาง่ายๆว่ามันต่างกัน
ใช่เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าในเครื่องปั๊มนมเนี่ยมันคือคล้ายๆกันเลยนะคะคือถ้าเครื่องปั๊มนมที่พี่จะแบ่งเป็น3กลุ่มนะคะก็คือกลุ่มประเทศยุโรปนะคะที่ผลิตในประเทศยุโรปเนี่ยเขาก็จะ
ค่ะ
concern เขาจะทำตามมาตรฐานของเขาเป๊ะๆนะคะเขาแรงดูดเขาจะไม่เกิน250จริงๆนะคะกลุ่มนี้ก็จะเป็นพวก
อา ค่ะ
Ardo Medela Ameda Mamivac นะคะอันนี้ Mamivac เป็นของเยอรมัน
อือฮึ อืม
แล้วก็ Ardo Medela Ameda เนี่ยจะเป็นของสวิตนะคะ
ค่ะ
ประเทศอื่นก็ฝรั่งเศสก็แบบอาจจะมีแต่ว่าบ้านเราจะไม่ได้ขายอันนี้เราพูดถึงเครื่องที่ขายในบ้านเราที่มีนะมามี่แวกนี่ไม่ค่อยดังแต่ว่าก็เคยมีขายอยู่
ค่ะ ค่ะ อา
นะคะยกตัวอย่างให้ฟังพวกนี้แรงดูดเขาจะไม่เกิน250เขาจะเป๊ะๆเลย
อืม อือฮึ
ถัดมาก็คือจะเป็นของกลุ่มประเทศเกาหลีนะคะตัวอย่างก็
ค่ะ
Spectra Unimom Simile Henim นะคะที่เป็นเกาหลีอันเนี้ยมาตรฐานก็จะแบบเหมือนกับว่าเขาจะเกิน250
อืม ค่ะ
นะคะแต่จะเกินไม่มาก
อื
นะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะแบบด้วยความที่เขาก็จะต้องขายทั่วโลกเขาก็จะต้องทำตามมาตรฐานอันนี้อยู่
ม อืม เอาง่ายๆว่ามาตรฐานพวกเนี้ยค่ะมันจริงๆคือต่างประเทศอะไรเขาซีเรียสกันมากๆเนาะกว่าจะเอาเข้าไปขายได้เนี่ยมันอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ ใช่
ฉะนั้นแบรนด์ที่เป็นเกาหลีเนี่ยถ้าอย่างของเขาจะไปขายต่างประเทศเนี่ยเขาก็เนี่ยแหละไม่ได้ทำเกินอะไรมากมาย
ค่ะค่ะเกินนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจากที่เราวัดกันนะคะแล้วก็ถัดมาก็คือเป็น
อา ค่ะค่ะ
ผู้ผลิตประเทศจีนนะคะมีทั้งแบบที่เป็นแบรนด์ของเขาเอง
อือฮึ ค่ะ
หรือเป็นทั้งที่ OEM มาใช้เป็นแบรนด์ของแบบของแต่ละประเทศเองอย่างของไทยอย่างของมาเลอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบเหมือนจ้าง
ค่ะ ค่ะ อะฮะ ก็ผลิตจากจีน
ผู้ผลิตจากจีนทีนี้อย่างที่บอกคือว่าผู้ผลิตจากจีนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแบบเขาจะฐานมาจากบริษัทที่แบบผลิตพวก อิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้ามาก่อนเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้มีมาตรฐานในการคุมก็แค่ว่าผู้ผลิตหมายถึงว่า
อื ม
คนที่เราจะไปจ้างเขาผลิตละเราอยากได้แรงดูดเท่าไหร่ล่ะ
อืม
เราก็ไปบอกเขาเขาก็ทำเท่าไหร่ก็ได้
อือฮึ
คุณจะเอา 200 300 400อย่างเงี้ยก็ทำได้เขาไม่ได้สนใจว่าจะเท่าไหร่
อือฮึ ค่ะ
แค่คนสั่งอ่ะสั่งให้ทำเท่าไหร่เขาก็ทำเท่านั้น
อือฮึ
ไม่ได้คุมด้วยข้อกำหนดเหมือนกับยุโรปเหมือนกับเกาหลีนะคะก็จะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็คือกลุ่มอันนี้คือถ้าจะให้แนะนำก็คือว่าถ้าคุณแม่
อืม ค่ะ อือฮึ
กังวลเรื่องความปลอดภัยจริงๆพี่คิดว่าคุณแม่ควรกังวลเพราะว่าปัญหาที่เราเจอเนี่ยเราเจอเยอะจริงๆก็คือขอให้เลือกที่เป็นแต่ว่าอย่างที่บอกเนี่ยพอเป็นฝั่งทางยุโรปอะราคาจะสูงนิดนึงนะคะเมื่อเทียบกัน
ควรกังวลค่ะ <chuckles> ค่ะก็เหมือนรถแหละอืม
ก็จะ ลดมาประมาณนั้นก็คือว่า
ค่ะ
ยุโรปก็จะแพงนิดนึงมากลุ่มเนี่ยของเกาหลีก็จะแบบราคาย่อมเยามาหน่อย
ค่ะ ค่ะ
อย่างของประเทศจีนเนี่ยมันก็จะแบบก็จะถูกๆก็มี
มีหลากหลายราคาเลยค่ะ <chuckles>
หลักแบบไม่ถึงพันก็มีคล้ายๆแบบนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งตัวประเทศผู้ผลิตอย่างที่พี่เก๋ย้ำเลยเนาะว่าอยากจะให้คุณแม่กังวลเรื่องความปลอดภัยของตัวเองนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมมติว่าสามารถเลือกได้เนาะแล้วก็
ค่ะ
การงบไว้ก็อยากจะให้เลือกที่มันแบบทำให้ตัวเองไม่บาดเจ็บเพราะว่าส่วนมากปัญหาที่มาหาเราอะค่ะพี่เก๋แล้วทุกคนบอกว่าเสียดายจังเลยที่เขาไม่ได้เลือกเครื่องปั๊มนมที่มันโอเคเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็คือเขาบาดเจ็บค่ะพี่
ค่ะใช่
ค่ะ
พี่คิดว่าในเรื่องของราคาพี่อยากแนะนำอย่างนี้เนาะพี่คิดว่าของใช้เด็กหลายๆอย่างเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อได้
อืม
นะคะเหมือนอย่างยกอย่างเตียงอย่างเงี้ยเตียงคอกอย่างเงี้ยจริงๆไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
คือใช้แค่แบบเหมือนกับว่าฟูกธรรมดาแล้วก็วางบนพื้นที่บ้านเรานะคะก็แค่นั้นแล้วก็มุ้งครอบอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย
ค่ะ อืม
แล้วก็อย่างช่วงเนี้ยรถเข็นน่ะก็จะไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่า
<chuckles> ไม่ค่อยได้ออกไปไหน
ใช่เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็จริงๆอ่ะอย่างสมัยก่อนที่พี่เอาออกไปจริงๆนะรถเข็นที่ work ที่สุดก็คือรถเข็นแบบกั้นร่มอ่ะที่มันจะพกง่ายๆจริงๆเพราะว่าเราจะใช้ถ้าสังเกตอ่ะส่วนใหญ่รถเข็นเนี่ยใช้เข็นของมากกว่าจะเข็นลูกถึงเวลาแล้วลูกเราก็ต้องเป็นคนอุ้มเนี่ยรถเข็นประหยัดได้เตียงคอกประหยัดได้
<chuckles> <chuckles> อืม
หรือแม้กระทั่งเครื่องนึ่งขวดนมเองก็ประหยัดได้
อือฮึ อือฮึ
ใช้น้ำต้มหมายถึงว่าต้มหม้อแล้วก็ลวกธรรมดาก็ได้
หลักการคล้ายๆกัน
ใช่หรือว่าใช้ไมโครเวฟซึ่งเรามีอยู่แล้วนะคะก็คือเอาน้ำใส่แล้วก็ฝาครอบก็แบบนึ่งกันอยู่ในนั้นอันเนี้ยก็ไม่ต้องเพิ่มลองดูไอ้3ตัวเนี้ยที่ประหยัดไปเนี่ยซื้อเครื่องปั๊มนมดีๆได้เลย
ค่ะ อาๆๆ ค่ะ อันนี้จากประสบการณ์ของคุณแม่ตัวจริง <chuckles>
นะคะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ นะคะโอเค
ค่ะ แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าด้วยสาเหตุของอาการบาดเจ็บเนี่ยมีพี่เก๋ก็คือเป็นโค้ชเหมือนกันเนาะพี่เก๋ก็จะดูแลคุณแม่หลายๆคนที่บาดเจ็บเหมือนกันพี่เก๋
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เจอมากที่สุดเนี่ยสาเหตุคืออะไรอะคะพี่เก๋
ค่ะ จริงๆแล้วคือคุณแม่ส่วนใหญ่ไปโฟกัสที่เรื่องของ กลวยปั๊มไม่เหมาะสมมากกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เจ็บเนี่ยมันเจ็บจากแรงดูดเราถึงต้องเนี่ยเปิดมาเลยเราต้องคุยเรื่องแรงดูดก่อนเลยว่าแรงดูดมันต้องไม่เกิน250มิลลิเมตรประหลอดนะคะเพราะฉะนั้นก็คือว่ามันเจ็บเพราะแรงดูด
อ่า อ่าอ่า <chuckles> ค่ะ อือหือ
นะคะ คือพี่อธิบายอย่างนี้เวลาที่ลูกดูดเมื่อกี้ที่เราคุยก็คือว่าลูกดูดเนี่ยเขาดูดอยู่ที่100เวลาที่ แรงเขาเริ่มดีแล้วอาจจะดูด140 150ก็ตามแต่เขาไม่ได้แรงแบบนั้นตลอดเวลา
อืม
เพราะเขาดูดแล้วเขาก็กลืนแล้วเขาก็ผ่อนแล้วเขาก็แบบแล้วแต่จังหวะของเขาพอคุณนมคุณแม่เริ่มไหลดีเขาก็จะดูดแรงต่ำลงนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกดูดนานๆน่ะก็ไม่ได้ทำให้คุณแม่เจ็บแต่เครื่องปั๊มนมอ่ะเวลาที่แรงดูดสูงๆอ่ะสมมติว่าคุณแม่แบบโดยที่ไม่รู้อ่ะใช้แรงดูดเกิน200ไปแล้วก็ปั๊มบางคนก็แบบปั๊มเต็มเวลาเลยครึ่งชั่วโมงแถม power ปั๊มอีกถูกไหมคะคือปั๊มตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันทำให้คุณแม่เจ็บเพราะว่าเต้านมเราถูกกระทำด้วยความรุนแรงเป็นระยะเวลานานๆนะคะตรงส่วนของกรวยปั๊มเนี่ยมีผลแบบ
อือฮึ อือฮึ <chuckles> ค่ะ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ไม่ถึงที่มันให้พี่ถ้าพี่ให้ใส่คือประมาณสัก 20% เอาอย่างนี้ดีกว่าสมมุติว่าคุณแม่อาการบาดเจ็บมาอย่างเงี้ยสาเหตุที่เกิดจากกรวยปั๊มเนี่ยอาจจะแบบประมาณสัก
อืม
20% แต่ 80% เนี่ยเกิดจากแรง
อืม อื
แต่เวลาที่เจ็บปุ๊บอะจะไปแก้ไอ้ตรงนั้นกันก่อนส่วนใหญ่จะไปแก้ที่กรวยก่อนเพราะว่ามันถูกกว่า
ม เปลี่ยนกล้วยอา ใช่
ถูกไหมคะก็จะกลายเป็นเสียซ้ำเสียซ้อน
คือ จริงๆก็ไม่ มีคุณแม่หลายท่านก็เขาบอกว่าจริงๆก็ไม่ได้ถูกกว่าด้วยซ้ำเพราะว่ากลวยของเขาอะยังใช้ไม่ได้ยังเจ็บอยู่ก็ไปมี
ค่ะ ค่ะ
adapt พี่เก๋
ใช่
มีไปนำเข้ากลวยอะไรเพิ่มเติมเข้ามาซึ่งจริงๆอะ เขาไม่หายนะพี่สุดท้ายก็คือต้องมาเลือกเครื่องใหม่ที่แรงดูดเหมาะสมเพราะว่าอย่างที่บอกนะบางทีเราไม่รู้ไอ้ความไม่รู้ของเราเนี่ยเวลามีคนบอกว่าอะลองเปลี่ยนกลวยคือถ้าวันนี้คุณแม่เป็นคุณแม่ที่บาดเจ็บเนี่ยเข้าไปในกลุ่มพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาคุยกันเนี่ยส่วนมากก็จะบอกให้เปลี่ยนกลวยพี่เก๋
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 ค่ะ
เออซึ่งอย่างที่บอกว่ากลวยเนี่ยมีผลน้อยมาก
ค่ะ
คุณแม่ที่มาหาเราเนี่ยส่วนมากก็เป็นเรื่องแรงดูดนั่นแหละ
ค่ะ
ที่มันเยอะเกินไปเนาะ
ค่ะใช่
โอเคทีนี้จะรู้ได้ยังไงคะว่าแบบเครื่องไหนมีแรงดูดเท่าไหร่พี่เก๋เพราะเราย้ำมากๆเรื่องแรงดูด
จริงๆจริงๆมันมีเครื่องมือวัดนะคะแล้วจริงๆส่วนใหญ่ผู้คนที่ขายอะเขาก็จะมีสเปคของเขาอยู่ว่าแรงดูดเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะก็ดูจากอันนั้นได้เลยเพราะว่าเอาจริงๆเหมือนอย่างในท้องตลาดตอนนี้ที่พี่เห็นน่ะก็คือ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
300กว่าก็มี400กว่าก็มีเขาก็เขียนเอาไว้นะคะเวลาที่เป็นแบบนั้นก็คือว่าก็ต้องระวังอะคุณแม่เอาจริงๆถ้าจะบอกว่า
อืม
ยังไม่ต้องเชื่อก็ได้ไปลองก็ได้ก็อยากให้ไปลองก่อนนะคะกับอีกอันนึงก็คือว่าต้องมีเวลาที่ฟังแบบนี้ปุ๊บก็อาจจะมีคนที่แบบเหมือนกับคิดว่าเอ๊ะแล้วทำยังไงเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้สิ่งที่เขาเขียนน่ะมันตรงตามนั้นจริงๆก็มันก็ต้องมีเครื่องมือวัดแล้วพี่ก็คนที่ขายทุกคนต้องมีเครื่องมือนี้ของเราก็มีเครื่องมือนี้นะคะก็คือมันจะเป็นเกจวัดแรงดูดเวลาที่ดูคุณแม่ไอ้เกจวัดเนี่ยมันก็หลอกอีกนะมันมีหลายอย่างอย่างที่บอกก็คือว่ามันจะมีเข็มแล้วก็มีตัวเลขหลายชุดอย่างส่วนใหญ่มันจะมีแบบคู่กัน
ใช่ใช่ อืมอืม ค่ะ ค่ะ <chuckles> อา ค่ะ
อย่างของเราที่เราใช้เนี่ยมิลลิบาร์คู่กับมิลลิเมตรประหลอดนะคะตัวมิลลิบาร์เนี่ยตัวเลขจะสูงกว่า
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีเซนติเมตรประหลอดด้วยนะคะหรือว่าเป็น
อือฮึ
กิโลปาสคาล kPa อย่างเงี้ยคุณแม่ก็ต้องดูเวลาที่วัดจะดูเนี่ยก็ให้วัดที่ mmHg นะคะมิลลิเมตรประหลอดแทนนะคะแล้วก็ไม่เกิน250ก็วัดเลย
อืม ค่ะ
ก็เห็นตัวเลขเลยเวลาไปลองเครื่องให้เขาวัดให้ดูหน่อย
อือฮึ
นะคะ แต่ถ้าไม่มีเครื่องมือวัดวัดไม่ได้คุณแม่ก็ต้องใช้ร่างกายตัวเองเป็นตัววัด
อืม
นะคะร่างกายเป็นตัววัดวัดยังไงอย่างที่บอกคือว่าปกติเครื่องปั๊มนมเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่เลเวล1ถึง10 1ถึง 8 1ถึง6อะไรอย่างเงี้ยนะคะไล่ไป
ค่ะ อะฮะ
พี่ให้ guideline คร่าวๆก็คือว่า1 2 3ต้องไม่เจ็บ
อือฮึ
นะคะถ้า1 2 3รู้สึกเจ็บเนี่ยแสดงว่าเครื่องนี้ต้องแรงดูดเกิน250แน่ๆในจุดสูงสุดอันนี้มั่นใจเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะต้องหารแล้วก็ไล่กันไปเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ใช่
1 2 3เนี่ยต้องไม่เจ็บถ้า 1เจ็บถ้า1แล้วเจ็บเนี่ยนะเครื่องนี้ใช้ไม่ได้เลยคุณแม่ไม่ควรใช้อยู่แล้วนะคะแต่ถ้า1ไม่เจ็บยังพอใช้2ใช้3ได้ก็ใช้ไป
ค่ะ อืม อืม
แต่ถ้า1 2 3เนี่ยเจ็บหมดเลยเนี่ยแบบก็คือว่าอันนี้เป็นเครื่องที่ไม่แนะนำอยู่แล้วอันนี้ลองกับร่างกายตัวเองนะคะไม่ใช่ว่าทนแบบทนได้ทนเจ็บอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมเจ็บแล้วทนอันนี้ไม่เอาค่ะ
เพราะ เวลาที่เจ็บเนี่ยมันจะทำให้คุณแม่ไม่รู้จัก let down reflex
อืม
คุณแม่ไม่รู้จักกลไกการหลั่งน้ำนมเรามีเคสที่คุณแม่แบบมาแบบเดือน2เดือนแล้วไม่เคยรู้เลยว่าจี๊ดเป็นยังไงมันจี๊ดไม่ได้เลยเพราะว่ามันเจ็บนะคะแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่เจ็บอ่ะเดี๋ยวพอลูกคุณแม่สักแบบ2อาทิตย์เดือนนึงเนี่ยคุณแม่จะรู้แล้วว่าจี๊ดเป็นยังไง
ค่ะ โอ้เยอะมากอืมๆ อื
นะคะ
มโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อยากจะให้พี่เก๋ลองสรุปสั้นๆเลยค่ะว่าเนี่ยค่ะเลือกเครื่องปั๊มนมให้เหมาะสมเนี่ยเลือกยังไงดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องเอาแรงดูดไม่เกิน250นะคะ
ค่ะ
ถ้าซื้อไปแล้วนะคะถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยก็วัดเอาว่า1 2 3เราเจ็บไหมถ้า 1 2 3เราไม่เจ็บก็ใช้แค่เท่าที่มันไม่เจ็บ
อืม ค่ะ
4 5 6ไม่ต้องไปแบบไปเร่งมันแล้วก็อย่าคิดว่าใช้แรงๆจะทำให้นมออกดีนะคะ
อา ค่ะ
เดี๋ยว EP หน้าๆเราจะมาคุยในเรื่องของตรงนี้กันอีกทีหนึ่งนะคะว่าทำยังไงให้นมไหลดีนะคะแล้วก็ถ้าคุณแม่ไม่แน่ใจคุณแม่อาจจะกำลังตั้งครรภ์อยู่
คุยย้ำอีกรอบหนึ่ง อืม
พี่แนะนำว่าให้ซื้อปั๊มมือไปก่อนอย่าเพิ่งซื้อปั๊มไฟฟ้านะคะคือถ้าสามารถไปลองได้ไปลองเลยแล้วซื้อได้เลยปั๊มไฟฟ้านะคะแล้วก็ควรมีปั๊มมือด้วย
อา ค่ะ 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 อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีแบบไปลองไม่ได้ช่วงนี้โควิดไปไหนไม่ได้ไม่รู้จะยังไงยังไงก็ต้องมีเครื่องปั๊มนมนะคะเพราะว่ามันได้ใช้แน่ๆฉุกเฉินที่โรงพยาบาลนู่นนี่นั่นก็ให้ซื้อปั๊มมือไปก่อนนะคะปั๊มมือก็แนะนำเป็นของ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
Ardo เลยอันนี้อยากแนะนำเลยนะคะเพราะว่าเราจะ
ค่ะ
control ได้แล้วราคาก็ไม่แพง1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ได้ใช้แน่ๆ
พันกว่าบาทใช่ค่ะ อือฮึค่ะก็
ค่ะ
เดี๋ยว EP ถัดไปนะคะเราก็จะมาคุยกันเรื่องของการเริ่มปั๊มนมแล้วค่ะพี่เก๋ตอนนี้อาจจะเลือกเครื่องปั๊มนมกันละแล้วก็ต่อไปเนี่ย
ค่ะ
EP หน้าจะเป็นเรื่องของการเริ่มปั๊มนมเมื่อไหร่ดีนะคะเพราะว่ามีคุณแม่หลายคนก็อาจจะกดซื้อจากออนไลน์ไปแล้วก็มาถามเนาะมาถามเราว่า นี่ปั๊มตอนไหนดีคะเอาแบบลูกออกจากโรงพยาบาลก่อนไหมแล้วค่อยปั๊มเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อว่า ปั๊มเมื่อไหร่ดี ปั๊มนานแค่ไหน ปั๊มบ่อยแค่ไหน น้ำนมถึงจะมาไว ถึงจะมีนมให้ลูกกินเนาะพี่เก๋
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เก๋มากเลยค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หากคุณแม่ชอบคลิปนี้ ฝากแชร์ให้กับคุณแม่ท่านอื่นๆฟังด้วยนะคะ คุณแม่สามารถติดตามความรู้เรื่องนมแม่ได้ที่ YouTube Spotify และอย่าลืมติดตามเพจโค้ชนมแม่ ร้านนมแม่ และ Ardo Thailand ถ้าคุณแม่ต้องการพูดคุย ติชม หรือต้องการคำแนะนำเรื่องนมแม่ ส่งข้อความเข้ามาได้ที่เพจโค้ชนมแม่ได้เลยค่ะ